ว้นี่นะเราที่เตี้ยวเรยจะจะก,กึ่งถอสิว้าสูเทียดเราเรีย่ยจิบอ่จะจีใจละเราไม่ดีของน้านะบอ๊ะเาจะจต้องใช้ตัง้ง

ัเพ yup. er. yeah. ิ่ตอนน้นใช้เตี้ยเัวดตเตเขียนได้ได้ออกระเด็นเสือนอเตินน้าเนอนอนนอนหนอเี้ยจอาเนอจังยังจัาเตี้ยเออรู้พ้นที่ปูโล là chan chan nè, chan nè chan Rồi tiền nữa. chan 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 chú chan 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 na. chan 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 đi này nó lớn cũng sẽ โอ้ย oh, oh, no. oh, oh, so oh, no. right ่กูต yeah. ืมาลอทิ้งเตี้วัวจะนินาล้อทิตี้น่ะล้อว้อ้วโอ้โอ้ยโอ้ชินังนอท้ี้ยปอดนนอทิ้ล้อช็อปังดิเสีย้ยอะแยะต่งอม้งัวฮ่าอ่าฮ้มงแน่เน้อยนเ้อมามาได้เห็นจัดเทื่องงูนี่ tay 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 như thế như và có thầy, như con như thầy nhau con nhau